วันนี้พูด เรื่องระดับความลึกซึ้งของความรู้ หลายคนมีองค์ความรู้หรือเชื่อในความรู้บางส่วน แล้วก็ดูถูกความรู้ในบางส่วน แต่จริงๆแล้ว ความจริงในหรือความรู้ในความจริงมีหลายระดับนะฮะ ระดับที่เป็นเบื้องต้นที่สุดคือความรู้ในเชิง material knowledge ความรู้เกี่ยวกับวัตถุนะฮะ physical law กฎธรรมชาติทางด้านวัตถุ นะฮะ อันนี้เป็นความรู้ที่ตื้นที่สุด แต่ก็เห็นเป็นรูปธรรมได้ง่ายนะฮะ คือ นัก วิทยาศาสตร์หรือว่าคนที่เรียนสายวิทย์หลายคนก็จะดูถูกคนที่เรียนสายมนุษยศาสตร์นะฮะ ก็คือดูถูกคนที่มองในเชิงปรัชญาศาสนา อันนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่มี นะความคิดหรือปรัชญาแบบวิทยาศาสตร์หรือสสารนิยม นะฮะ ทีนี้ระดับความรู้ที่ลึกกว่านั้นก็คือ ยังอยู่ในสายวิทย์อยู่ก็คือ เกี่ยวกับเรื่องของ biological ก็คือกฎความรู้ทางชีววิทยานะฮะ ก็อย่างที่เห็นพัฒนาการของพืชทฤษฎีของชาญดาวินเป็นต้น อันนั้นก็เป็นระดับความรู้ที่ มีความลึกเข้ามานะฮะ พอลึกเข้าไปอีกก็เป็นเรื่องของ psychological คือเกี่ยวกับจิต นะ เกี่ยวกับจิตนะ แต่ก็ยัง มีกรอบการมองในเชิงพฤติกรรมศาสตร์ของจิตวิทยาเข้ามาจับทำให้พอรู้ แต่ความรู้ที่ลึกกว่านั้นคือความรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมศาสตร์หรือตัวพลังงาน ที่มองไม่เห็นที่สัมพันธ์เกี่ยวโยงกับจิตใจ ทฤษฎี quantum mechanics ทฤษฎี ของสัมพัทธภาพพิเศษสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์เนี่ยจะมีความลึกเข้ามา แต่ยังเชื่อมโยงไม่ถึง แต่ทฤษฎีของ behavior law ของพุทธศาสนาเนี่ยจะอธิบายกฎแห่งการกระทำที่ลึกเข้ามาเกี่ยวกับนามธรรมเชื่อมโยงกับรูปธรรมได้ดี นะ คือความรู้ฮวงจุ้ยบางส่วนก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับนามธรรม ซึ่งอธิบายได้ค่อนข้างยากนะจิตวิทยา บอกว่าอธิบายได้บางทีก็อธิบายได้ยากเหมือนกันนะฮะแต่ว่าก็ผู้ที่มีปัญญาก็สามารถ อย่างรู้ได้ระดับที่เป็น intuition knowledge ความรู้ที่ลึกนะฮะ ส่วนความรู้ที่ลึกที่สุดคือความรู้ในกฎธรรมชาติ causality หรือ general law of cause and effect หรือกฎอิทัปปัจจยตา ผู้ใดก็ตามที่เห็นความจริง ขั้นลึกสุดนะผู้นั้นก็จะเป็นผู้ที่ <coughs> ไม่อาจจะถูกชักโยง ด้วยความเชื่อผิดๆและผู้นั้นจะต้องเข้าถึงความพ้นทุกข์ในที่สุด